สวัสดีครับ ผมกอล์ฟมหาชนครับ วันนี้นะครับก็พาทุกท่านมาอยู่กับรถยนต์ New Nissan Kicks e-Power นะครับ โดยคันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น AUTECH นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับรุ่น AUTECH และสีขาวหลังคาดำแบบนี้นะครับ ก็มีค่าสีเพิ่มเติมนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่าคันนี้นะครับลูกค้ากำลังเตรียมมารับมอบนะครับ ลูกค้ากำลังเดินทางมาเลย อันนี้เดี๋ยวก็พาดูทั้งคันก่อนนะครับ ว่าเขาจะสวยขนาดไหนและมีออปชันอะไรมาให้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับ ด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้ากระจังแบบ V-Motion แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรังผึ้งสีดำเงานะครับอ่าก็จะมีร่องแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ ลูกค้า อ่าแล้วก็ตรงกลางนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับโลโก้หน้ากระจังนะครับที่ เป็นโลโก้นิสสันนะครับ ภายในก็จะเป็นเรดาร์นะครับ เป็นระบบตรวจจับ อ่า เป็นระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้านะครับ แล้วก็เป็นระบบเบรกฉุกเฉินให้ด้วยครับ และด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับสัญลักษณ์ AUTECH นะครับ ประจำรุ่นของเขาเลยนะครับ ขอบหน้ากระจังนะครับ เขาก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ สองเส้นคู่มาเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับ ตรงนี้ชายด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นสเกิร์ตนะครับ เป็นรุ่นพิเศษเฉพาะของ AUTECH เท่านั้นนะครับ ที่จะเป็น สเกิร์ตแบบนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างๆกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟหน้านะครับ ที่เป็นแบบ แอล อี ดี เต็มระบบมาให้เลยนะครับ ตรงนี้สวยงามด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญให้ความสว่างมากๆนะครับ ขอบด้านล่างนะครับของรุ่น AUTECH เขาก็จะมาพร้อมกับตัว ฝาครอบไฟตัดหมอกนะครับ ที่เป็นดีไซน์เฉพาะของรุ่น AUTECH เท่านั้นนะครับ เขาก็จะเป็นมีคิ้วโครเมียมครอบแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นขีดขีดแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ที่มีมาให้ในตัวรถด้วยนะครับ อ่าแล้วด้านข้างนะครับ ตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ อยู่ที่ล้อแม็กนะครับ ก็ล้อแม็กเขาก็จะมาเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ที่เป็นลายและสีเฉพาะของ AUTECH เท่านั้นนะครับ เป็นสีเทาแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็จะเป็นลายเฉพาะของ AUTECH นะครับ และมาพร้อมกับยาง Continental นะครับ รุ่น Eco Connect หก มาให้ด้วยนะครับ ยางตัวนี้นุ่มเงียบนะครับ ขับดีมากๆเลยนะครับและเพิ่มเติมนะครับที่บริเวณคิ้วล้อนะครับ เขาก็จะเป็นคิ้วล้ออขนาดประมาณ สาม นิ้วนะครับ ลูกค้าตรงนี้ก็ใส่มาให้ด้วยนะครับ ก็เสริมความสวยงามให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็บริเวณข้างรถนะครับก็จะเป็นกระจกมองข้างนะครับที่เป็น สีเงินนะครับแบบนี้นะครับเป็นรอยเงินในรุ่น AUTECH ก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างนะครับตรงนี้ที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับและด้านล่างตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเป็นกล้องมองภาพสามร้อยหกสิบองศาให้ด้วยครับมาต่อกันบริเวณด้านล่างนะครับ เขาก็จะมีโลโก้นะครับ e-power มาให้แบบนี้ด้วยนะครับและขอบประตูด้านล่างตรงนี้นะครับเขาก็จะเสริมด้วยคิ้วสีดำนะครับคาดยาวตั้งแต่ บริเวณด้านหน้าถึงท้ายเลยนะครับแล้วก็ชายบันไดด้านล่างก็จะมีสเกิร์ตสีบรอนซ์เงินมาให้แบบนี้ด้วยนะครับลูกค้า และในส่วนของมือเปิดนะครับตรงนี้มือเปิดเขาก็จะเป็นสีตัวรถนะครับแล้วก็จะมี สวิตช์ปิดเปิดรถอัจฉริยะตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ อ่าในส่วนของฟิล์มนะครับตัวนี้ก็ให้เป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันเลยนะครับลูกค้าก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้เลยนะครับว่าอยากได้ฟิล์มกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ในเซตของคันนี้นะครับก็แถมเป็นตัวกันสาดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยนะครับ อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถด้วยนะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับตรงนี้ล้อแม็กก็จะเป็นลายเดียวกันทั้งชุดนะครับ อ่า แล้วก็ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับด้านหลังเนี่ยไฟท้ายเขาก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับซึ่ง ก็จะเป็น แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับในรุ่น AUTECH เขาก็จะมีเป็นคิ้วคาดนะครับไฟท้ายแบบนี้นะครับเป็นคิ้วทับทิมนะครับอ่าคาดยาวระหว่างไฟท้ายซ้ายและขวามาเลยนะครับ อ่าและด้านบนนะครับในรุ่น AUTECH ก็จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นนะครับเขาจะมีสปอยเลอร์ตัวนี้ให้ด้วยนะครับเป็นสปอยเลอร์สีดำนะครับอ่า เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับส่วนของด้านบนนะครับตรงนี้เขาก็จะมีเป็น เสาอากาศนะครับที่เป็นแบบครีบฉลามมาให้ลูกค้าด้วยนะครับ อ่ารุ่น AUTECH นะครับเขาก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับติดบริเวณนี้นะครับกระจกหลังนะครับและตรงนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับ อ่ากล้องมองภาพด้านหลังนะครับที่สะท้อนขึ้นไปบริเวณกระจกมองหลังในเก๋งด้วยครับก็จะมีใบปัดน้ำฝนมาให้นะครับเรียบร้อยเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับชายด้านล่างตรงนี้นะครับเขาก็จะเสริมด้วย เซนเซอร์นะครับเป็นเซนเซอร์ตรวจจับวัตถุด้านหลังนะครับอ่า นี่นะครับ แล้วก็รุ่น AUTECH เนี่ยชายด้านล่างนะครับก็ก็จะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์นะครับ อ่านี่นะครับสปอยเลอร์สีเงินนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับของรุ่น AUTECH นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในตัวรถกันต่อเลยนะครับ เริ่มจากบริเวณแผงประตูเลยนะครับ ในรุ่น AUTECH นะครับ ก็จะเป็นแผงประตูสีดำแบบนี้ทั้งชิ้นนะครับ แล้วเขาก็จะหุ้มด้วยหนังนะครับ บริเวณจุดเท้าแขนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีขอบตรงนี้นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นสีบรอนซ์เงินให้ด้วยนะครับ ให้ดูดีสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ขอบด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะครอบด้วยแผงนวมนุ่มๆนะครับ เป็นชุด stylish package นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีคิ้วนะครับ สีดำแบบนี้นะครับอ่าสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็โลโก้ Kicks นะครับ และด้านล่างตรงนี้นะครับ เขาก็จะเป็นไฟ ambient light เพิ่มเติมมาให้ด้วยนะครับ อ่ากระจกมองข้างนะครับ เป็นขึ้นลงด้วยระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นระบบอัตโนมัติในส่วนของฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ก็จะมีระบบ central lock นะครับสวิตช์ล็อกกระจกนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นชุดสวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างนะครับ ปรับจากภายในได้เลยนะครับ และที่บริเวณแผงประตูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับ ก็จะครอบด้วยอ่าคิ้วนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ ในชุด stylish package ด้วยนะครับ มีช่องเก็บของตรงนี้นะครับ สามารถใส่ขวดน้ำแก้วน้ำได้นะครับ อ่าแล้วก็ภายในตัวรถนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มเติมกันนะครับ ในส่วนของ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเขาก็จะเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะครับ ที่จะหุ้มหนังมาให้เลยนะครับดีไซน์สวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็ขอบด้านล่างนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเป็นสีน้ำเงินมาให้ด้วยนะครับหุ้มแบบนี้เฉพาะรุ่น AUTECH เท่านั้นนะครับ ที่จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ส่วนคอนโซลหน้านะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะเดินได้ด้วยสีน้ำเงินนะครับ เฉพาะรุ่น AUTECH เท่านั้นนะครับผมอ่าส่วนพวงมาลัยเนี่ยด้านซ้ายนะครับ เขาก็จะควบคุมในส่วนของ หน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบชุดเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับ เขาก็จะควบคุมในเรื่องของ Cruise Control นะครับ เป็นแบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ปรับความเร็วแปรผันตามรถยนต์คันหน้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็ รุ่นนี้นะครับก็จะสามารถเชื่อมต่อกับ โทรศัพท์มือถือนะครับ สามารถรับสายวางสายใช้เงาระบบสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ตรงนี้นะ จุดตรงกลางก็จะเป็นโลโก้นิสสันสีโครเมียมแบบนี้สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบตรงนี้นะครับ ก็จะดีไซน์เพิ่มเติมเป็นในส่วนของสีบรอนซ์เงินให้ด้วยครับผม อ่าเดี๋ยวดูเบาะกันบ้างนะครับ เบาะของเขานะครับ เขาก็จะเป็นเบาะสีน้ำเงินนะครับ แบบนี้นะครับ อขอบนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ ตรงกลางตรงนี้นะครับเขาก็จะเป็นสีดำมาให้นะครับ เป็นดีไซน์สี two-tone นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเบาะตัวนี้เป็นเบาะโคเอมูดูเร่นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเบาะสะท้อนความร้อนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจอจอด รถตากแดดไว้เนี่ย ตรงนี้นะครับขึ้นมารถมาบนรถเนี่ยเขาก็จะแค่อุ่นๆนะครับ ไม่ได้ถึงกับร้อนจี๋มากนะครับ อ่าไปดูในส่วนของเครื่องเสียงกันบ้างนะครับ เครื่องเสียงนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วมาให้นะครับ พร้อมกับ กล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา จะแสดงบริเวณ เครื่องเสียงตัวนี้ด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวก็เปิดให้ดูนะครับ โอเค เราทำการ เดี๋ยวเราทำการเปิด ระบบขึ้นมานะครับ อ่าหน้าจอแสดงผลนะครับ ก็จะเป็น ที เอฟ ที นะครับ ผสมกับ Analog นะครับ บริเวณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมาแล้วนะครับเปิดระบบนะครับ เอาระบบขึ้นมาแล้ว ก็ในรุ่น Nissan Kicks นะครับ ทุกรุ่นนะครับ ถ้าเกิดระบบเข้าทำงานเนี่ย ไฟรูปรถสีเขียวตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วมีลูกศรชี้ด้านหน้าซ้ายกับขวานะครับ แบบนี้นะ อันนี้แสดงว่ารถพร้อมทำงานแล้วนะครับผม ก็รุ่นนี้นะครับเขาก็จะมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญยังมีระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่น AUTECH นะครับ อ่าเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ลูกค้าอ่าใช้นิ้ว สไลด์เลื่อนไปแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อเปิด อ่า เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะครับ ตรงนี้และที่สำคัญแบบนี้นี่ก็คือเขาจะเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยครับ อ่าเรามาดูด้านส่วนของกล้องกันบ้างนะครับ ตรงนี้จะมีสวิตช์นะครับ เป็นปุ่มคาเมล่าอยู่นะครับ ลูกค้ากดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ อ่าหน้าจอเขาก็จะแสดงเป็น อ่าในส่วนของด้านหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าจอใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นตัวกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับทำให้เห็นทัศนวิสัยรอบคันนะครับ และในกล้องนี้นะครับก็ยังมีระบบ เอ็ม โอ ดี นะครับตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวด้านข้างรอบคันเลยนะครับ ทั้ง สามร้อยหกสิบ องศาเลย แล้วต่อมาตรงนี้นะครับก็จะเป็น ช่องเก็บ แก้วน้ำนะครับ ก็ใส่แก้วน้ำได้สองแก้วนะครับ ขวดน้ำได้นะครับ ที่สำคัญเนี่ยสามารถปรับความสูงต่ำของแก้วน้ำได้นะครับผม ถ้าสมมติซื้อมาแล้วแก้วน้ำมันความสูงไม่เท่ากันก็สามารถปรับได้เลยนะครับ กลางตรงนี้นะครับเขาก็จะมีช่องเก็บของมาให้นะครับ ก็สามารถเก็บของได้นิดหน่อยตรงนี้นะครับ ในส่วนของไฟ Ambient Light นะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็สามารถกดสวิตช์แล้วก็ปรับเปลี่ยนสีได้เลยนะครับนี่ เปลี่ยนได้ทั้งหมดเจ็ดสีเลยนะครับลูกค้า อ่าก็จะเป็นไฟปรับบรรยากาศภายในรถนะครับ ก็จะให้ความ รู้สึกสบายนะครับ ในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับ ปรับเปลี่ยนไปได้นะครับ เราชอบสีไหนเราก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ นะครับ สวยงามนะครับในรุ่น Nissan Kicks นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังตัวรถกันบ้างครับ นี่ครับในส่วนของแผงประตูนะครับ ก็ดีไซน์ก็จะเหมือนกับแผงประตูด้านหน้าเลยนะครับ เป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีแผงนวมนะครับหุ้มหนังด้วยสีน้ำเงินแบบนี้นะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็น สีดำนะครับ แล้วก็จะ เดินได้ด้วยสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ มีไฟ ambient light เช่นกันนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ แผงประตูก็จะมีลำโพงหนึ่งอีกฝั่งละหนึ่งดอกนะครับ ก็จะ ครอบด้วยคิ้วสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะครับอ่าภายในตัวรถด้านหลังนะครับ ก็ นะครับก็จะแบบนี้นะครับลูกค้านี่ภายในนะครับก็จะมีเป็นชุด จุดเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้สองจุดนะครับ แล้วก็มีไฟ ambient light มาให้ด้วยนะครับ เป็นไฟสองเท้านะครับ ตรงนี้นะ และหลังจากที่เราได้ชมตัวรถทั้งภายนอกและภายในกันไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถยนต์ Nissan Kicks e-Power นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถติดต่อหากอล์ฟได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง เก้า ห้า สอง เก้า สอง นะครับ หรือสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์นะครับ โดยคลิกจากลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สนใจรถรุ่นไหนอยากได้รถรุ่นไหนนะครับนิสสันป้ายแดงทุกรุ่นนะครับ โปรโมชั่นดีๆ โทรหากอล์ฟได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ